นี่สวัสดีครับนี่ก็คือพาร์ทที่สี่แล้วนะครับผมรถไฟมอร์นาณ์นั่นเองครับผมมาแล้วครับนั่นแหละเป้าหมายของเราโอ้โหมาพร้อมกับสตูการ์สีลำอารักขาพอมเคลื่อนที่ชัดๆนะครับ take them out China, that that'll be your signal to advance daniels since you and justin were so gung-ho and marinier you'll provide them with fire support stay low suppressors on we'll now out the sniper use your knife daniels you shoot knife could kill สวยอ๋อคือต้องเล่นตามเพจมันใช่ปะก็เก่ตามตามค r a w l e y ไปเดดาวบอกให้เทดดาวเท็ดาวครับผมโอ้โเพลงมันก็ลุ้นจัง ไปดิโบเล่มุมะโอเคสไสเปอร์เป็นของกูเทคดาวเขาผม สเตลล์ครับพาร์คิทมีนเอาตัวนี้ก่อนเลยมันก็นอนออครับพยายามสเตลล์ครับเพราะว่าเรื่องสเตลล์ท,ที่กูไม่เป็นเลยครับผมอ้าวอ้าวไปตายสิครับ

<earthy> look, son, mm -hmm. ah. uh -huh. Shit! Come uh on, -huh. we can't let it get away! Change of plan! We've been spotted! Start it up! Help! Oh, shit! Oh, Ma, Ma, shit! Oh, shit! Oh, Ma, You're shit! We need to Shit. Enemies ahead! Fire! We'll never make it. There's still time. The All right, everyone, get to the train. Yeah. No, leaving. We can't let it get away. you yeah. grenade. I'm on <laughs> หมดนนะหมดอนะขอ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 คนเรขอนเยขอหอย่างขอกอยลางรถไฟกำลังไปเพื่อนรถไฟลังไปไปไไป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 ่ทาไ สองสองสองสุดเราจะตายเราจะตายจะตายเรจะตายอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเยโอ้โหเลือดไม่มีด้วยคาสแมนก็ไม่มีสวยแล้วกูสวยแล้วสวยแูไม่กล้าไปเลย โอ้โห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 ไอ้เกียคือผมไม่เคยเล่นนะแล้วไม่รู้ว่ามันยังไงบ้างเกียร์นะซัสแมนอยู่ด้วยเหรอโอ้ขี่รถอีกแล้วขี่รถอีกแล้วครับท่านผู้ชมขี่รถอีกแล้วบูรารักเกมนี้จริงๆ

พวก่พวก่นพวกะเนเนพวกลจเย็นเนพวกละเนพวกลเล่เลยวกะเน่นี้กูเล่นล่วกละเล่่วกอ้เลีนยลพวกะเลนล่นเนเ่นเ่นก่นนะ่น่นพ่ก่ก่ล่พ่เกนเพื่อนวัดีครับววกลเอวนะมึงกล อีกครับผม G2 m T2 MG 2 MG T2 MG MG 2สาร่ะันเรีเยอ่ตอนเกิดไปโอ้เอาป้อมปืนมาเล่นเลยเหรอ้ขับดีๆสิยิงต่อไป

ร้อยขับดีๆนะซัสแมน I got it กดที่กัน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 ที่เรียบร้อยครับผมขับดีๆซัสแมนเรียบร้อยครับเอาจากหน้าเรียบร้อยครับผมยอมสละชีพนิพพานก็ถึงตายตายตายตัวเล่นตาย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 หรือเปล่าตายหรือเปล่ากระโดดโดดโดดซัสแมนโดดไปแล้วกูก็กูก็โดดตามสิครับเพื่อนรอขี้อะไรอีก

อีกแล้วเรียบร้อยจอดจับกูอีกแล้วครับกูอีกแล้วเฮ้เดนเนมึงเป็นไงบ้างกูสบายดีเพื่อนกูกำลังไปมึงกูสบายดีมากเหียโอ้ป่าสิบไม้เกิดอะไรขึ้นเฮีย Follow me, I'll take you to your platoon. I'm sorry, who the hell are you? A friend. Cô thôi, mùi hèo. Ukupi mì ngay, ma hơi lưu. Oh, đẹp gửi lưu. Oh, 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 โอ้ลูกสองระยะนี really ้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วะรีบรรีบรัดมีปืนเอานะมีปืนคัมีการแลนแต่กันแล้ไม่กรสมีกรนะนโอ้โอ้โตายตาย ปูนี่แหละตายเดี๋ยวก็ไม่มีต้องเฟซเซฟหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะโอเคสินก็น,น้อยเขาเดี๋ยวนะไปะยืนหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะทั้งชีวิตก่อนเว้ยนั่นนี่คงไ,ไม่เป็นไรผมก็สินจังงี้เหรอเดีย๋ยวนะ หนึ่งตัวสองตัวยิงทะลุเหล็กไปอ้าวปัสดีครับผมสวัสดีครับผมขายหมดให้เหลือเออมันคือเยอรมันยังไงล่ะโอ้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 โโอ้โโอ้โโอตายตายโอ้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 สามก่อน กู้กู้กู้จะตายูกูควยาก่อนควยาก่อนสายาก่อนยิงขาให้ล้มซ้ำด้วยกระบาเห็นแ้วซ้ำด้วยกับานยิงกระบาดโอ๊ะชมนขอยาหน่อยไม่มี ยิงขาไม่โดนยิงขาให้ล้มซ้ำด้วยเตอร์อีกหนึ่งโอ้โหมึงยิงโดนกันไหมเนี่ยอยากรู้กูเล่นระดับอะไรอยู่ทำไมมันยากขนาดนี้ซ้ำไอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งซ้ำไปมาใชมาเนี่แล้วมั้งโอ้ยังไม่หมด ก็เอามาซิเอามาให้กูเนี่ยตายหายแล้วเนี่ยมึงก็เอามาซิพูดมาทำไมอ่ามา,มาปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยกูจะปั๊มเนี่ยกูจะปั๊มเนี่ยกูจะปัม๊มปั๊มก่อน l o r เันนี่อคือมูอยู่กันตรงนี้แต่วกมงไม่มาช่วยกูเนี่ยนะ I believe these men belong oh. to you. Ah, I see you've met Rousseau. oh with an A-key of French resistance. She, she killed a crowd that was gun-informed. At least try to capture and interrogate them first. There would be more trouble than there was. I thought we lost you. Looks like you did some damage. The train was supposed to be stopped, not destroyed. Yeah, I'm sorry that uh, things didn't go exactly as planned, but on the bright side we've just alerted every goddamn German outpost in the whole area, so we gotta get moving. Come on. Not until we finish the mission. Isn't that right, Major? We'll need your help in security. Don't know how, but Zuss and I survived wrecking that train long enough to mm. it. <coughs> She's a member of the resistance, and if you me right through the wreckage for some papers. She needed them for a mission in Paris. She had a job for us too อย่าบอกนะว่ากูต้องไปเล่นมิชชั่นโอเคครับสำหรับมิชชั่นของ SOE นะครับก็จบไปตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไห้พัดหน้าจนชั่นอะไรก็ขอติดตามดูนะครับผมสวัสดีบาย